เที่ยวไปกับจ๋าสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้า
สวัสดีครับ
มื้อนี้มาเลาะเห็ดขมจ้ะพี่น้องกับบ่าวตาสองคนจ้ะ
มาหาเห็ดขม
ตะลอนตะลอนครั้งแรกของปี 68ด้วยจ้ะมาพอละนี่สวยๆเลยจ้ะโอ้โหเก็บก่อนให้จังไปตัดขาเนาะเก็บเอาเก็บเอาเลย
เฮ้ย
นี่โอ้ยหมานี่จ้ะพี่น้องกำลังเกิดใหม่งามๆเลยจ้า
ดีครับมาเบิ่ง
อุ้ย
เป็นเงาเป็นเงาเลยครับ
วืดนะคะ เกิดใหม่ค่ะ ออกใหม่งามๆเลย
ปึ๊บเปียโอ้โอ้
นี่จ้าสวยแล้วค่ะโอ้เหงาเกิดเลิกเอานี่น้ำเออจะอู้เหงาเดียว
นี่ครับ
พอแล้ว
ปลาเด็ด
โอ้ปื๊ดพุ่นนะพี่น้อง
เก็บเก็บเก็บ
เก็บอันนี้ก่อน งัดเอางัดเอาเลยจ้ะ เก็บวางไว้เลย น้องจ้า
เอาเงานี่ไง
โอ้โหบอกว่าได้คำเดียวปาด
เป็นสาวเงาเดียว
นี่ปื้ดสวยๆเลยจ้าผุนนี่เด้พี่น้องนี่ค่ะหมูนี่หมูใหญ่
เดี๋ยวมาเดี๋ยวสามดอกสวยๆตรงที่พี่น้ำปัก
โอ้อย่างงามนั่นแหละเอามือข้างนั้นเก็บมันจังบ่บังดอกเห็ดโอ้ย
ปึ๊บ
แล้วก็พูนโอ้ไม่ขากล้องยาก็บ่ได้มา เห็นบ่น้อ มาจ้ะมาเบิ่งผลงานหมู่นี่นี่ค่ะป้าดสวยๆงามๆเลยจ้า ได้มาแหน่แล้วดิแต่ว่าบ่ได้ถ่าย <laughs> ฟ้าวหลายตื่นเต้นค่ะไปแล้วจ้า ให้ชมก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวจ้าสิพาเก็บโอ้นี่ค่ะสวยๆเด้อจ้ามาเก็บกันเลยค่ะ โอ้ ขาใหญ่มาก ค่ะ มาเลาะบ่ได้เอาตะกร้ามาจ้ะ เอาอันถุงย่ามกับถุงยางมา นึกว่าสิบ่หมาน โอ้ หัวหลุด จิ้มเอาเลย โอ้ กิ่ง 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 มันเกิดอยู่ลึก อื้อหือ มีแต่จูมงามๆ จ้ะ เกิดใหม่เด้อจ้ะพี่น้อง เกิดในคลองน้ำ อื้อหือ จับค่อยๆ ย้านดอกมันหลุด นี่ค่ะ อีกเงาหนึ่งจ้า เห็ดเกิดใหม่มันสิเกิดเป็นเงานะคะเนาะ เป็นหมู่ พี้ก็ อู้ งามงามงาม อย่างงามเลยจ้ะ ตัดออกหลายอย่าไปเสียดายเด้อค่ะ ทั้งนี้ นี่ค่ะ สวยๆ เลยจ้ะ เบิ่งท้อง โอ้ย อ่อนงามดีหลายจ้า พ้ออีกอันนึงจ้ะ บ่เป็นหมู่ แต่ว่าดอกสวย พ้ออีกแล้วจ้า เกิดอยู่ฮกฮกจ้ะพี่น้อง ป่าฮกคัก ไฟบ่ไหม้ป่าปีนี้ บ่กล้าหม่นปานใด จูมงามจ้ะ มันฮกแต่ตอนนี้ล่ะ คันว่าเห็ดเกิด เดี๋ยวมันก็แปนจ้ะพี่น้อง จ้า พ่อนี่ สามสี่อัน พอบ่
สามสี่อัน
หัวหลุดหัวหลวนเบิด เกิดหมู่บ่ใหญ่ นี่บ่าวตาได้มาให้จ้ะ เมื่อกี้นี่ ย่างมานำคลองจ้า
เนี่ยว่าสุกบ่เป็น
ค่ะ ตัดขาเห็ด ยังนะ
เป็นหนึ่งว่าสุก
อิหยัง โอ้ บักเหนียว ตัดออกได้ๆ โลด มันแซ่บอยู่ดอกเห็ดอยู่ดอก จ้ะ เก็บเห็ดใส่ยามพี่น้องเอ้ย
มาเลาะ
มาเลาะคักๆ เห็ดก็เกิดแต่นำคลองจ้า ค่ะ
นี่คำว่า ปากมัน
เป็นฟ้าฮ้องแล้ว
บ่มักแต่ตอนเดียวบ่ ผมมาเฮ็ดแห้วดักหมูเลย
พอแล้วค่ะ เก็บก่อนดิ เดี๋ยวสิไปปาดขาให้เบิ่งทีหลัง ดอกนั้นเอาไว้ วางไว้นี่ก่อน โอ้ มีแต่งามๆ
โอ้ ไปดูดิ ปาดขาลง
ปาด งามแท้ อย่างงามเลย แดดเด้อพี่น้องเด้อ วางไว้นี่ก่อนเด้อ เก็บก่อน จ้ะ ค่ะ สองกลุ่มจ้ะพี่น้อง มาถอนกัน จ้ะ หมู่นี้หมู่ใหญ่เติบอยู่จ้า ดอกเห็ด ป้า คืองามแท้ อุ้ย นี่ค่ะ นี่ก่อน ป๊าด โอ้ งามจ้า เห็นบ่ เอา นี่ นี่ค่ะ อยู่ใต้ใบไม้ ปาด หมานรัวๆ เลยจ้ะพี่น้อง อุ๊ย ค่ะ ไปไว้ เอาไปไว้ พ้ออีกจ้ะ ขาเห็ดเนี่ย เอาละ วางไว้ก่อน โอ้ จัดเต็มมาก ป๊าด พ้ออีกแล้วจ้ะ โอ้โห อย่างงาม นี่จ้ะ ป๊าด ดอกนี่แหม เบิ่งขา ขาเป็นขา ดอกเป็นดอก สวยๆ เลยจ้า เบิ่งให้ชมบรรยากาศปะ พ้ออีกแล้วจ้า เก็บไว้ก่อน เหมือนเดิม โอ้ มื้อโชคมื้อหมานคักอีหลีมื้อนี้ โอ้ เบิ่งจ้ะ โอ้ย บ่าวตาเก็บมา ไม่รอกล้องเลยค่ะ บ่าวตาเนี่ย รอกล้องฉันหน่อย อุปาด ข้อยสะออนเห็ดพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ปื้ย ปื๊ด นี่ค่ะ จุ่มเดียวจ้ะพี่น้อง อีกแล้วจ้า พ้ออีกแล้ว จุ่มงามๆ นี่ นี่จ้ะ โอ้ย ใส่ใบไม้อยู่ กำลังเป็นจุ่ม นี่จ้า พ้ออีกแล้วจ้า โอ้ งามแท้ พออีกแล้วจ้าพี่น้องป้า สะออนเด้ พุ้นน่ะ ปื๊ด ฮอดบ้านง่ายบ่มื้อเนี้ย
ง่ายตั้งแต่แค่ไหน
เปิด โอ้ย อย่างงามเลยจ้า นี่จ้ะ เฮามาเบิ่งผลงานหมู่บางหันนี่จ้ะพี่น้อง โอ้ย มีแต่ดอกงาม นี่จ้ะ ปื๊ด สวยงาม เอาละจ้า ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของเฮาแล้วเนาะจ้าเนาะ หาจนล้าจ้ะ บ่มีแนวสิใส่แล้ว ค่ำแล้วพร้อม นี่จ้ะ เต็มถุงยาม เต็มถุงยาง แล้วก็อีกครึ่งถุงยามผ้า เป็นการที่มาเลาะเห็ดโดยบ่คาดบ่ฝันว่าสิออกหลายปานนี้เนาะจ้ะเนาะ ครั้งแรกแหกหมานคักค่ะ นี่ก็เป็นผลงานของเฮาในมื้อนี้จ้า หมานเติบอยู่ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวต้านำแน่ค่ะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ